นอยพิเศษวันนี้ ขอให้ปัง ขอให้แตกนะครับ ย้ำเป็นแค่แนวทาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด หวยย่อมมีเข้ามีหลุด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้นอยพิเศษ ย้ำนะครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับ เอฟ ซี ที่ได้เห็นคลิปนี้ ขอให้ปัง ขอให้รวยยกช่องนะครับ